สวัสดีครับ สวัสดีวันพุธที่ 2 สิงหาคม 2566 ครับทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่เดือนสิงหาคมนะครับด้วยข่าวสารมาตรการนะครับที่หลายๆท่านนะครับอาจจะไม่ทราบนะครับว่าในตอนนี้นะครับมาตรการที่มีการให้ความช่วยเหลือในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟนะครับหลายท่านเข้าใจว่าไม่มีแล้วนะครับแต่โดยแท้จริงแล้วนะครับการให้ความช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟนั้นยังมีมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดนะครับโดยจะขอแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะครับกลุ่มแรกนะครับการให้ความช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟนะครับจะยังมีอยู่เสมอนะครับไม่มีวันหมดอายุนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับทุกท่านนะครับที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ทุกวันนี้นะครับไม่ว่าท่านจะได้ใช้สิทธิ์มาตั้งแต่เดือนเมษายนหรือเพิ่งจะผ่านสิทธิ์นะครับหรือเพิ่งจะอุทธรณ์ผ่านก็ตามนะครับเอาเป็นว่าทุกท่านนะครับที่มีสิทธิ์ใช้สวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับทุกท่านยังมีสิทธิ์นะครับที่จะไปลงทะเบียนกับการไฟฟ้าการประปานะครับสามารถติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าภูมิภาคการประปานครหลวงการประปาส่วนภูมิภาคนะครับได้ทั้งหมดเลยยกเว้นประปาหมู่บ้านนะครับที่ไม่รวมนะครับท่านสามารถไปติดต่อสอบถามนะครับโดยนำบัตรประชาชนนะครับไปลงทะเบียนนะครับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟนะครับโดยแจ้งว่าท่านเป็นผู้ที่ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะครับเมื่อท่านไปลงทะเบียนนะครับค่าน้ำค่าไฟเรียบร้อยแล้วนะครับสิทธิประโยชน์ที่ท่านจะได้คือว่าเมื่อใดก็ตามนะครับที่บิลค่าไฟของท่านนะครับไม่เกิน315 บาทนะครับ ท่านจะได้ใช้ไฟฟรีนะครับแต่ถ้าหากว่าค่าไฟของท่านเกิน315 บาทเมื่อไหร่นะครับก็แปลว่าท่านต้องจ่ายค่าไฟเองตามปกตินั่นเอง ส่วนค่าน้ำเช่นเดียวกันครับถ้าหากว่าค่าน้ำไม่เกิน315 บาทท่านจะได้รับส่วนลดสูงสุด100 บาทแต่ถ้าหากว่าเดือนไหนค่าน้ำเกิน315 บาทนะครับท่านก็ต้องจ่ายค่าน้ำเองตามปกตินั่นเองนะครับซึ่งแปลว่าเดือนไหนก็ตามนะครับที่เข้าเงื่อนไขท่านก็จะได้รับความช่วยเหลือแต่ถ้าหากว่าเดือนไหนนะครับค่าน้ำค่าไฟเกินนะครับเดือนนั้นก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือแค่นั้นเองนะครับก็ไปดูในเดือนถัดๆไปว่าเข้าเงื่อนไขหรือไม่นะครับโดยจะไม่มีการตัดสิทธิ์นะครับอย่าลืมนะครับยังลงทะเบียนได้เสมอไม่มีวันหมดอายุนะครับในส่วนที่2นะครับก็คือการลดค่าไฟนะครับให้กับคนไทยทุกคนเลยครับอันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับทุกท่านที่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้านะครับนับตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปนะครับจะมีการลดค่าไฟให้นะครับทุกหลังคาเรือนนะครับโดยจะได้รับส่วนลดหน่วยละ25 สตางค์นะครับอันนี้จะได้ทุกคนนะครับเรื่องถัดไปนะครับก็ขอแจ้งนะครับสำหรับเงินที่จะเข้าในเดือนนี้ทั้งหมดผมเคยแจ้งมาโดยตลอดแล้วนะครับว่าเงินเข้าตามปกติทุกวงเงินนะครับตั้งแต่วันที่1สิงหาคมที่ผ่านมานะครับผู้ที่ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้รับเงินซื้อของร้านธงฟ้า300 บาทยกเว้นผู้ที่เพิ่งจะอุทธรณ์ผ่านนะครับจะมีเงินมากกว่า300 บาทครับก็คือจะมีเงินย้อนหลังย้อนไปตั้งแต่เดือนเมษายนมาจนถึงเดือนปัจจุบันนะครับสูงสุดก็คือ5 เดือน 1,500 บาทนะครับแต่นี้เฉพาะผู้ที่เพิ่งอุทธรณ์ผ่านเท่านั้นแต่ถ้าว่าท่านใดนะครับใช้สิทธิ์มาทุกเดือนตามปกติก็จะได้แค่300 บาทนะครับส่วนเงินค่าแก๊สนะครับ80 บาทต่อ 3 เดือนอันนี้เฉพาะผู้ที่สามารถหาร้านแก๊สที่เข้าร่วมโครงการได้เท่านั้นนะครับร้านธงฟ้าทั่วไปไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้ครับเพราะว่าเครื่องรูดบัตรค่าแก๊สนั้นเป็นคนละเครื่องกันนะครับต่อไปเป็นค่าเดินทางนะครับเดือนละ750 บาทท่านสามารถนำบัตรประชาชนไปซื้อตั๋วรถไฟต่างจังหวัดไปซื้อตั๋วรถทัวร์ต่างจังหวัดบริษัทบขส999หรือถ้าหากว่าในกรุงเทพปริมณฑลก็สามารถขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้าได้นะครับ ซึ่งไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดใดนะครับท่านสามารถใช้สิทธิ์ได้ไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะครับถัดไปนะครับวันที่10 สิงหาครับเป็นวันจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยความพิการเงินเด็กแรกเกิดนะครับเบี้ยผู้สูงอายุอัตราเดิมครับ600 บาทถึง 1,000 บาทตามช่วงอายุซึ่งยังไม่มีการเพิ่มให้เป็น 3,000 นะครับการจะเพิ่มเป็น 3,000 นั้นเป็นนโยบายของพรรคการเมืองที่ใช้หาเสียงนะครับกว่าจะมีผลได้นะครับก็ต้องปีหน้านะครับต้องดูว่าจะมีการเสนอแก้กฎหมายได้หรือไม่นะครับส่วนเงินความพิการ800 บาทนะครับก็ในอัตราเดิมนะครับแล้วก็เงินเด็กแรกเกิด600 บาทอัตราเดิมเช่นเดียวกันยังไม่มีเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับและถัดไปนะครับในช่วงปลายเดือนนะครับวันที่18 สิงหาคมนะครับก็เป็นวันจ่ายเงินเพิ่ม200 บาทสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งจะได้รับเงินเพิ่ม200 บาทนะครับโดยจะเป็นการจ่ายเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนนะครับซึ่งถ้าว่าท่านใดนะครับไม่ได้ทำบัญชีพร้อมเพย์จะมีการเปลี่ยนมาจ่ายเงินเข้าบัญชีที่ท่านได้รับเบี้ยความพิการนะครับ แต่ถ้าว่าท่านใดนะครับไม่มีบัญชีธนาคารเลยนะครับจะมีการจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปเปิดบัญชีให้ถึงที่บ้านเลยนะครับท่านใดต้องการให้มีการจัดเจ้าหน้าที่นะครับก็สามารถแจ้งได้ที่อบต.เทศบาลในพื้นที่นะครับทั้งหมดนี้นะครับถ้าหากว่าท่านมีคำถามเกี่ยวกับเงินเบี้ยกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นเงินสูงอายุเงินความพิการเงินเด็กแรกเกิดนะครับถ้าหากว่าท่านยังไม่ได้รับหรือถ้าหากว่าท่านยังไม่ได้รับการเปลี่ยนอัตราใหม่นะครับในกรณีที่เป็นผู้สูงอายุแล้วอายุเพิ่มมากขึ้นไปอยู่ในอีกขั้นหนึ่งที่ควรจะได้รับเงินเพิ่มแล้วนะครับท่านสามารถติดต่อสอบถามได้ที่อบต.เทศบาลใกล้บ้านเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ทุกๆเรื่องนะครับที่เกี่ยวกับเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยความพิการเงินเด็กแรกเกิดสามารถติดต่อสอบถามได้ที่อบต.เทศบาลเช่นเดียวกันนะครับและถามว่าท่านมีคำถามนะครับเกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆไม่ว่าวงเงินอะไรก็ตามนะครับท่านสามารถโทรศัพท์สอบถามได้ที่เบอร์ 02-109-2345 นะครับและสำหรับคำถามนะครับว่าในช่วงนี้นะครับจะมีการเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หรือยังนะครับคำตอบก็คือว่าต้องรอรัฐบาลใหม่นะครับแล้วก็อย่างน้อยถ้าหากว่าจะมีการลงทะเบียนใหม่จริงๆก็ต้องเป็นปีหน้าปี 2567 โดยพื้นฐานก็คือว่าจะมีการจัดลงทะเบียนปีละครั้งเท่านั้นนะครับ และนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ